เลมอนทางนี้ นี่มันป้องแกะเก็บโลด พอสิรื้อเครือมันถิ่มแล้ว มันแก่ มันนั่น มันบ่ป่งยอดแล้ว ส่ำหนึ่งก็เก็บโลด เพราะว่านอกจากน้อยอีหลีขึ้นมาเอาน้อยส่ำนั้นน่ะบ่เก็บ เพราะว่ามันบ่นั่นแล้ว เครือมันสิตายแล้ว สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า อยู่สวนอีกแล้ว เมื่อวานนี่เก็บบ่เบิด หมากแตงมันสิแก่เบิดแล้ว เครือมันก็บ่ขึ้นซ้ำเนาะ นี่มันสุดยอดแล้ว เก็บมันเบิดแล้ว เดี๋ยวสิรื้อเครือมันปลูกใหม่ นี่ หน่วยส่ำหนึ่งนะ อันนี้ก็เก็บโลด ก็รอแค่แหละ หมากแตงก็บ่งามเลยพี่น้อง ลมหลายมันก็กูด ใบหยิกนี่ มึงแน่ นี่ เครือมันก็สุดแล้วเนาะนี่ มันบ่ขึ้นซ้ำ ลมหลายอากาศหนาว แต่บางสิ่งบางอย่างนะ อากาศหนาวมันก็บ่ได้เหมาะเด้พี่น้อง คือหมากถั่วหมากแตงนี่มันบ่ได้เหมาะกับพวกอากาศเย็นอากาศหนาวเด้ มันลมแล้วมัน ใบมันหยิกงอเบิด พวกแตงโมคือกันเนาะ ถ้าเป็นพืชพวกกะหล่ำดอกกะหล่ำปี พวกต้นหอมผักชีน่ะ อากาศเย็นนะมันอันนั้นอยู่ เนี่ย คลอแคแลมันสุดยอดไปแล้ว มีแต่สิรื้อเครือมันปลูกใหม่ มันสุดยอดสุดหมากแล้ว เมื่อวานนี่เก็บไปเต็มกระตา ว่ามันเน่าบ่เนี่ย นี่ เบิ่งได้พี่น้อง มันบ่งามเนาะ โอ้ย มันอีหยังมันคือเน่าเนี่ย เด้หนูปลูกมันคือบ่เก็บ เบิด ส่วนใหญ่หมากแตงบ่ค่อยได้เก็บหลายเทื่อคือหมากถั่วเนาะ เก็บแค่บ่กี่ครั้งก็เบิดแล้ว มันบ่ออกอีกเด้ หมากถั่วแล้วมันออกตลอด นี่หน่วยนี่ก็เก็บ นี่ อันนี้ก็เก็บโลด
สบายดีป้าลุง
เอามันคือเน่านำเนาะ เบิ่งเด้พี่น้อง เครือมันบ่งาม หมากมันก็บ่งามเด้ แต่ว่ามันกินได้พี่น้องเนาะ กินได้ แต่ว่าเอาไปขายบ่มีผู้ซื้อ เพราะว่าคนซื้อเขาเลือกแต่หน่วยงามมัน เบิ่งแหน่ นี่ คอลอแคแลอยู่นี่ แต่ว่าตำได้ กินได้ ตำได้ แต่หน่วยมันบ่งาม นี่ เมื่อวานก็เก็บเต็มกะต่าเนาะ ใบอันนี้นะมันคือหลายแท้ คือบ่เก็บออก เก็บใบกกมันออก นี่ดูเอาไปให้ไก่
นี่ ไก่มันกินเบิดดี
เอาไปให้ไก่กินนี่ ใบมันถี่โพดแล้วมันก็บ่เป็นเด้ เก็บใบอันลุ่มมันเด้อมื้อนี้
ลุ่มสุดบ่
หัวก็บ่ใหญ่ ใบมันกรอบกรอบเด้พี่น้อง
ปาดหาโคตรง่าย
ใบมันกรอบบ่ต้องใช้มีดตัด
โคตรเย็น
คล้ายๆ คือใบคะน้าเนาะ แต่ว่าบ้งแมงบ่กินเด้ สังเกตเบิ่งใบมันบ่ได้ อันนี้ แต่ดอกมันน่ะ บ้งลงเด้ คันบ่เก็บจักเทื่อ
มันจะเก็บได้ต้น เก็บแล้ว
ใบมันกรอบๆ หักเปาะเปาะเปาะ
เอาเยอะหน่อย
เก็บไปให้ไก่
อันนี้ใบลุ่ม ลุ่มบ่
กำลังเป็นดอก ออกดอกมันงามกัน ที่ปลูกถี่โพด มื้อนี้ก็มีคนมาเบิ่งงานพี่น้องเนาะ คนที่อยู่ในกลุ่มเกษตรนี่แหละ พวกปลูกพืชผักนี่แหละ เขาเจ้าก็มาเบิ่งว่า มาเบิ่งสวนว่าปลูกนี่ ปลูกจั่งใดแน่ อีหยังแน่ มีบ้งมีแมงลงบ่ เพิ่นก็มาสอบถามเด้ คนในบ้านเนี่ย เขาเจ้าปลูกคือกัน เขาเจ้าปลูกข้าวโพด เขาเจ้าเอาหนอนมันลงหลาย ใบมันหลายโพด ต้องซ่อมใบมันออก เบิ่งแน่ จนบ่ออกดอก ใบมันหลายแล้วมันหงำกัน เอาออกบางๆ แน่นี่เนี่ย เก็บออกโลด จะบ่เห็นหดดอก ดอกมันจนบ่ใหญ่ มันงำกัน แท้จริงนะมันกำลังออกดอกบ่ได้พี่น้อง เออ นี่ ออกดอกเบิดแล้ว ตรงไหนที่มันห่างมันก็ดอกใหญ่ ตรงไหนมันถี่นี่พวกนี้นะ ดอกส่ำนี่ ใบมันหลายโพด เก็บไปให้ไก่พุ่น ใบฮะ พอใส่เก็บใส่กระตาเจ้า แต่ว่ามันพอเก็บแล้วพี่น้อง บางดอกมันก็ใหญ่พี่แล้วเนาะ ดอก 3-4 ขีด แต่ว่าก็คันบ่ได้กินแล้วก็บ่อยากเก็บ มื้อใดอยากแล้วเก็บเอาไปทีละดอกสองดอก เอาไปให้งัวมันกินอยู่งัว เพราะว่าเฮาบ่ได้กินใบมันเด้ อันนี้ กินดอกมันเนาะ ก็เลยบ่จำเป็นต้องเอาใบไว้หลาย คันไก่บ่กินก็เก็บไปให้วัว
ป้า ดอกใหญ่นี่
เต็มแล้ว เดี๋ยวฮุบเอากองไว้ มันพอเก็บบ่ได้ส่ำนี่นะเนาะ ถ้าดอกใหญ่หลายหรือว่าดอกเฒ่าหลายมันสิบ่แซ่บ ออกดอกเบิดแล้ว อันนี้กำลัง แต่ว่าอันนี้มันใหญ่แล้วเนี่ย ตรงไหนที่มันปลูกห่างหมู่นะมันก็ดอกใหญ่ ตรงไหนที่มันงำหมู่แล้วมันก็บ่ค่อยใหญ่เด้ ปีนี้แค่ปลูกทดลองเด้ ยังดอกใหญ่ส่ำนี้เนาะ ปีหน้าอาจสิปลูกหลายก็บ่ฮู้ ดอกพอกินไปแล้ว อันนี้มันคืออันนี้มันบานบ่ เบิ่งในพี่น้อง เดี๋ยวเอาไว้ให้งัวมันเอาไปบ่เบิดดอก เอาไปหลายมันบ่กินอีก เอาไปแค่นั้นล่ะเนาะ สอนอันนี้พี่น้อง มันเป็นกอใหญ่เป็นหัวไปเลยเด้ แต่มันบ่ทันได้แก่เนาะ ใบมันนี่หนาคัก ส่วนใหญ่เขาเก็บไปคั้นส้ม ไปใส่แกงปลา แกงกบ แกงเขียด ใบมัน เป็นกอเป็นกออยู่ ปีที่แล้วได้สองกระสอบพุ้นเด้ หอมแดงเนาะ งาม แล้วมันปลูกง่ายพร้อม พวกนี้อากาศเย็นนี่มันมัก มาเบิ่งในพี่น้อง มันเป็นหัวใหญ่ไปเลย หัวมันน่ะ หัวมันเริ่มสิแก่แล้วเนาะ มันแตกกอแตกหยังแล้ว เห็นบ่ นี่หัวมัน มันเป็นหัวแล้ว มันแตกกอแล้วนี่ กอมันงางแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวใบมันเริ่ม อันนั้นมันก็บ่ต้องหดน้ำแล้ว ปล่อยน้ำ ปาน้ำ นี่ มันเป็นหัวเด้ มันบ่แม่นงามแต่ใบซื่อๆ เนาะ อันนี้กำลังเริ่มเป็นหัว กอหนึ่งนะ 10 กว่าหัวพุ้น พวกหอมแดงนี่ ถึงว่าเฮาสิบ่ได้กิน แต่อย่างน้อยมันก็ได้หัวมันเด้ แต่พวกผักบุ้งผักกาดนี่ คันเฮาบ่กินแล้วมันก็แก่ซื่อๆ เนาะ ป๊าด พี่น้อง มะเขือเทศมาเบิ่งดู เป็นพวงเป็นพวงอยู่นี่ อันนี้เป็นมะเขือเทศยำ อันหน่วยหนาๆ น่ะ เขาเอิ้นพันธุ์น้ำผึ้งบ่ เนาะ นี่ เป็นพวงเป็นพวงอยู่เด้ เนี่ย พุ้น หลายดกอยู่ เนาะ เป็นพวงเป็นพวง มันลูกใหญ่พร้อมเด้ พุ้น เบิ่งแน่ มันมีหลายสายพันธุ์มะเขือเทศเนาะ ใส่ตำ หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เป็นพวง ทั้งพี้ก็หลาย เวลาเป็นแล้วก็กินนำบ่ทัน มา สิออกมา เข้าไป เข้าไป เข้ามา ลองอยากให้มันกิน มันกินเยอะ บ่ต้องให้เบิดเด้อ เดี๋ยวมันบ่กินแล้วก็สิเอาไปให้งัว พอแล้ว เอาออกโลด มันบ่กินดอก มันบ่หิว คันเอามาให้กลางเว็นมันกินอยู่ เอาตามาเก็บไข่ อุ้ย ไก่ตัวนั้นเหงา สิตายอีกแล้ว ตาบอด ตาตูบตาโป ไก่ก็ยังจักเหลือจักโต สอง เก้า 12 4 16 18 20 29 โต 30 โต ไข่อยู่ในพุ้นเด้ มาดูไข่ท่านผู้ชม มื้อวานนี่ได้ 20 ฟอง มื้อนี้จักสิได้จักหน่วยเนาะ 2 4 6 8 10 11 หน่วย 12 13 14 15 อีหยังได้ 16 17 หน่วยเองบ่ คือได้หน่อยแท้ คือได้หน่อยแท้มื้อนี้ สี่ หก หกฟอง เจ็ด แปด 10 12 14 16 ได้ 17 หน่วย มื้อวานได้ 20 บางมื้อก็ได้ 24 25 มื้อนี้ได้หน่อยพี่น้อง ได้ 17 ฟอง มื้อวานได้ 20 บางมื้อก็ 24 25 เนาะ แล้วแต่เป็นบางมื้อ ข้าวโพดก็กำลังสิใกล้กินหมากแล้วเนาะ กำลังเริ่มออกดอกออกผล พี่น้องจ๋า ได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็เข้าสวน หดผักแล้วก็เก็บผลผลิตการเกษตรของเราทุกวันพี่น้อง ไปแล้ว สบายดี
สบายดี
ค่ำแล้ว โพดโพว่าค่ำไว เอามันคือบ่ลง ไปตีแบดดู ตีบานมันเจ็บแขน หรือว่าตีช่องบานปวดแขน